นักเรียนคะ ปีนี้โรงเรียนของเราเข้าร่วมโครงการโรงเรียนสุจริต และจะมีการประกวดเรียงความเรื่องความซื่อสัตย์ในสังคมไทย เพื่อหาตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันในระดับ
จ๋าแกถนัดเรื่องนี้
นักเรียนที่สนใจสามารถเสนอผลงานได้ใน
เราว่าแกได้เป็นตัวแทนแน่เลยอะว่าไหมพิมพ์
คะ
ใช่ใช่ใช่ขนาดวันศูนย์ความซื่ออะจ๋าก็ได้รางวัลตลอดเลย
และอย่าลืมว่าความซื่อสัตย์เป็นรากฐานของความสำเร็จค่ะ อ่ะครูลืมบอกไปอีกอย่างสำหรับนักเรียนที่เข้าไปแข่งขันในระดับประเทศ และติดอันดับหนึ่งในสามนักเรียนจะได้โควต้าไปเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยเลยนะคะ ก่อนที่จะไปถึงตอนนั้นนะคะ นักเรียนที่ทำคะแนนดีติดอันดับหนึ่งในห้าของโรงเรียน จะได้รับคะแนนพิเศษวิชาครูสามสิบคะแนน โดยเฉพาะเธอไบรอัน เธอเนี่ยเก่งคอมมากนะแต่วิชาครูเนี่ยเธอทำคะแนนได้ไม่ดีเลย ตั้งใจหน่อยสิจะไม่รอดเอานะ อ่ะนักเรียนทุกคนคะเข้าวิชาเรียนกัน เอาหนังสือขึ้นมาค่ะ เปิดหน้า สี่สิบเก้า
ความซื่อสัตย์ ในสังคมไทย
ครั้งแล้วนะคะนักเรียนที่เราเรียนไปถึงในเรื่องของ
ก็จะเขียนส่งประกวดด้วยเหรอวะ
ประวัติความเป็นมาของนาฏศิลป์ไทย
เอาเวลาไปอ่านหนังสือไม่ดีกว่าเหรอไบรอัน
นาฏศิลป์ไทยที่มีวิวัฒนาการ
หลังเลิกเรียนเนี่ย
ประเทศอินเดียในวันนี้เราจะมาขึ้นในหัวข้อเรื่ององค์ประกอบของนาฏศิลป์ไทยนะคะ
ว่างปะ ก็ว่างนะ วันนี้เอารถมาเองจะกลับตอนไหนก็ได้
ให้คุณครูไป
ทำไมหรอ
ดูนะคะ องค์ประกอบแรกแน่นอนการร่ายรำ
เขียนเรียงความ ซื่อสัตย์ในสังคมไทย
เอาน้ำ ไบรอัน นี่นายกำลังจะทำอะไรอยู่อ่ะ ถ้าครูรู้นี่ยุ่งเลยนะ
เออน่า ขอแค่สามสิบคะแนนจากครูก็พอ ไม่ต้องเป็นตัวแทนอะไรนั่นหรอก
แล้วแต่นายแล้วกันต้องไปแล้ว
สมบูรณ์แบบ ครูต้องชอบแน่แน่
เฮ้ย เธอเราขอโทษนะ ไบรอันมานี่เร็ว
จะไปไหนสไป
ๆมา มาก่อนเร็วๆ เร็วๆเร็วๆ เร็วๆเร็วๆเร็วๆนี่ดูไบรอันเห็นหรือยัง
เห็นอะไรอ่ะ
แกได้ที่หนึ่งเป็นตัวแทนของโรงเรียน ไบรอันทำยังไงทีนี้
หรือว่า จ๊ะจ๋า
เอาไบรอันแกจะไปไหน
อ้าวไบอันครูกำลังตามหาพอดีเลย ไปไปหอประชุมกัน เธอเนี่ยพอเอาเข้าจริงก็เก่งไม่เบาเลยนะ ที่ครูเรียกพวกเรามาทุกคนมาในวันนี้นะคะ เพื่อที่จะแจ้งให้ทราบว่าใครที่เป็นตัวแทนของโรงเรียนเราไปแข่งขันเรียงความในหัวข้อเรื่องความซื่อสัตย์ในสังคมไทยในระดับประเทศนะคะ อ่ะไบอันขึ้นมาสิลูก พูดอะไรกับเพื่อนๆน้องๆหน่อยนะคะ
ผม คือว่า ผมโกงการแข่งขันครับ ผมใช้ เอ ไอ ในการเขียน
ไบอัน นายทำแบบนี้ทำไม นายก็รู้ปะ ว่าเราคาดหวัง เราทุ่มเท แต่นายกลับมาโกงเราเนี่ยนะ
เราขอโทษ เราไม่คิดว่ามันจะได้อะ ผมขอโทษครับครู ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
การที่เธอกล้าจะสารภาพความจริงก็ถือว่าเธอกล้าหาญมากนะ ทุกคนทำผิดพลาดกันได้แต่อยู่ที่จะกล้ายอมรับหรือเปล่า
ผมก็แค่อยากจะได้คะแนนจากครูอะครับ
เธอก็แค่ทำมาจากใจของเธอก็เหมือนกับหัวข้อที่เขียนไง ความซื่อสัตย์ในสังคมไทย เอาอย่างนี้ไบอัน ครูจะให้โอกาสเธอแต่ไม่ได้ให้ประกวดนะให้โอกาสเขียนอีกครั้งถ้าถูกใจครูครูจะให้ยี่สิบคะแนน
ครูไม่โกรธผมเหรอครับ
ครูไม่โกรธแต่ครูผิดหวัง ครูจะให้โอกาส โอกาสเพื่อเปลี่ยน เปลี่ยนอนาคต
ขอบคุณครับครู
เออ เธอเก่งคอมใช่ไหม ครูอยากให้ช่วยอะไรหน่อย
ก็พอได้นะครับครู
เอ้าอยู่นี่เอง ว่าเราต้องอยู่นี่เอ่อครูครับผมขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับผมเตือนมันแล้ว
ไม่เป็นไร คุยกันรู้เรื่องแล้ว
อ่าอันนี้ครูกำลังทำอะไรกันอยู่
นี่พวกเธออย่าไปบอกใครนะ ตั้งแต่ครูแต่งงานมาน่ะ ยังไม่มีรูปพรีเวดดิ้งเลย อยากจะให้ช่วยตัดต่อให้หน่อยทางคอมพิวเตอร์น่ะ เอาแบบว่าที่